ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นนาถะของโลก ผู้ทรงเป็นดวงประทีปในโลกสาม เสด็จพระราชดำเนินมาแล้ว ด้วยยี่สิบอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปเพื่อเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์โดยยิ่ง โดยการสละ ทรัพย์ทั้งปวงที่ทรงมีอยู่ในแต่ละภพแต่ละชาติที่เป็นทรัพย์ภายนอก ทรงสละแล้วซึ่งอวัยวะ อันมีดวงตา โลหิต หทัยเป็นต้น ทรงสละแล้วซึ่งชีวิตเพื่อ ปรมัตถบารมี อันเป็นไปในทาน ศีลเนกขัมมะ ปัญญาวิริยะ ขันติ สัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขา รวมเป็นบารมีสามสิบทัศเพื่อเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์โดยยิ่ง เพราะในสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปนั้น พระองค์สามารถจะตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้ จากการที่ได้ฟังพระธรรมแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ค่ะ คือแค่หนึ่งบาทนะคะ ก็สามารถจะแทงตลอดอริยสัจได้ แต่ด้วยเหตุแห่งหวังอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์โดยยิ่งค่ะ จึงดำเนินปฏิปทามาสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปจากสุเมธาดาบส ในพระพุทธเจ้าทีปังกรค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้าแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นที่พึ่งเป็นดวงประทีปในโลกสามด้วยเสียงเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ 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 ขอเหล่าสัตว์ทั้งปวงจงมีส่วนแห่งมหากุศลทั้งสิ้น โดยง่าย เพื่อเข้าถึงธรรมอันประเสริฐคือแทงตลอดอริยสัจสี่ด้วยเสียงเกล้า